สวัสดีค่ะ หัวข้อที่จะนำเสนอในต่อไปนี้คือ หัวข้อ Business Intelligence เรื่องการรายงาน ยอดขายสินค้าเปรียบเทียบเดือน หรือเรียกว่าการรายงานออกแบบ Layout นะคะ Layout Layout ที่หนึ่งเลยค่ะ คลิกเข้าไปที่ Business Intelligence เลยนะคะ และคลิกเข้าไปที่ Business Intelligence ค่ะ และ Business Intelligence นะคะ จะมีระบบหลายระบบย่อยเลยนะคะ ให้เราเลือกระบบขายค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ จะได้รายชื่อเมนูนะคะ กดคลิกที่วิเคราะห์การขายค่ะ การวิเคราะห์การขายนะคะ ให้เราเลือกอันสุดท้ายข้างล่างเลยนะคะ คือการเปลี่ยนแค่วันที่ค่ะ พอที่เหลือเครื่องได้ เครื่องได้เลือกให้เราแล้วนะคะ เราก็เอาตามที่เครื่อง running หรือว่าเครื่อง run อัตโนมัติให้เราเลยค่ะ วันที่นะคะให้เป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองห้าห้าสอง เหมือนกันนะคะ เราคลิกเลือกเมื่อใส่วันที่แล้วนะคะ ให้เราคลิกเลือกโอเคเลยค่ะ เครื่องจะโหลดหรือหาข้อมูลของวันที่ที่เราต้องการให้นะคะ รอเครื่องดาวน์โหลดก่อนค่ะ เมื่อดาวน์โหลดอะไรเสร็จแล้วนะคะ มันจะขึ้นมาตัวสีเขียวส้มนะคะ ถ้าเรากดคลิกเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะ เราจะออกแบบ Layout ที่หนึ่งนะคะ คือการรายงานสินค้าเปรียบเทียบเดือนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราลากชื่อย่อออก ชื่อย่อออกเลยนะคะ เพราะชื่อย่อในเรื่องนี้จะไม่ต้องการค่ะ กดคลิกซ้ายนะคะ แล้วก็ลากทิ้งเลยค่ะ ที่เป็นกระบาดลากออกเลยค่ะ แล้วก็มาที่วันที่นะคะ คลิกไปที่วันที่ วันที่เราก็ไม่ต้องการเหมือนกันนะคะ ให้กดคลิกซ้ายเลยค่ะ แล้วก็ลากขึ้นข้างบนเลยนะคะอะค่ะ เราก็จะได้ชื่อสินค้านะคะ แล้วก็มูลค่าก่อนแวต มูลค่าหลังหักที่หลังหักส่วนลดนะคะ มูลค่าหลังหักส่วนลด มูลค่านี้เราก็ไม่ต้องการนะคะ แต่เราคลิกออกข้างบนเราคลิกไม่ได้นะคะ ให้เรามาคลิกตรงนี้เลยค่ะ มูลค่าหลังหักส่วนลดนะคะ ตามหน้าบิลให้เรากดคลิกนะคะ คลิกซ้ายค่ะ แล้วก็ลากขึ้นข้างบนเลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะได้ชื่อสินค้าและมูลค่าก่อนแวตนะคะ เมื่อเราได้สองคอลัมน์นี้แล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่ข้างๆเลยนะคะ อ่านว่า อ่านว่า Field Customization นะคะ หรือเป็นคำสั่งเป็นคำสั่งเหมือนกันนะคะตรงนี้ และให้เราคลิกไปที่ ชื่อของไอชื่อเดือนนะคะ ลองดูนะคะ ชื่อเดือน ชื่อเดือน อ๋อ นี่ไงค่ะ เราต้องการคือเดือนนะคะ ก็คือเดือนตัวเลขวันที่เอกสารนะคะ เดือนขีดตัวเลขวันครบกำหนดเราจะไม่ใช้นะคะ เราจะใช้เดือนขีดตัวเลขวันที่เอกสารนะคะ แล้วเราตรงนี้จะขึ้นมาว่า add to นะคะ ให้เราเปลี่ยนจาก row area เป็น เป็น column area นะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เรากด add to ค่ะ ก็จะขึ้นมานะคะแต่ละเดือนนะคะที่บริษัท Custom Formula มีการบันทึกไว้นะคะของปีนี้ค่ะ ในเรื่องการออกแบบรายงาน Layout ที่ หนึ่ง นะคะ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบสินค้าแต่ละเดือนนะคะ ก็ได้ออกมาแล้วค่ะ เมื่อทำการเลือกเดือนออกมาเสร็จแล้วก็เราก็จะทำการเซฟนะคะ เข้าไปที่ Main Menu ค่ะ และคลิกไปที่กิจนะคะ และเราก็ Export ด้วย Export Document ค่ะ และคลิกไปที่ Excel นะคะ เราจะ Export ที่ Excel ค่ะ Excel Document นะคะ จาก บี ไอ เอส โอ ศูนย์หนึ่ง ให้เราเปลี่ยนบัญชีเป็น ศูนย์สอง ค่ะ เพราะว่าบัญชีที่เราเราบัญชีที่เราเราได้เปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนเป็น ศูนย์สอง เลยนะคะ เราขอโทษค่ะ ศูนย์สอง ค่ะ เมื่อได้แล้วเรากดเซฟเลยนะคะ เครื่องจะเซฟให้เรา ท่านต้องการเปิดไฟล์ที่ Export หรือไม่ กด Yes ค่ะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ มันจะขึ้นมาให้เราเราแล้วนะคะ ก็คือขึ้นใน Excel นะคะ ก็จะมีให้ขึ้นมาแล้วค่ะ ที่เราได้ทำในโปรแกรมเมื่อกี้นะคะ ก็จะขึ้นมาใน Excel ค่ะ ก็จะมีชื่อสินค้า มีสินค้าที่เปรียบเทียบแต่ละเดือนนะคะ คือมีเดือนทั้งหมดเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ